อุ๊ปส์ ดูเหมือนว่าพวกเธอทุกคนไม่ได้คิดว่าผลมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะ แล้วตอนนี้พวกเธอทั้งสี่ก็มีพลังของธาตุทั้งสี่แล้ว นีโม่ นายโตขึ้นเยอะเลยอะหวัดดีจ้า เธออยากจะทำ snowball หน่อยไหม มาแกล้งนิโคลกันดีกว่า มาเริ่มกันเลย โดยพลังของน้ำและลม คุณก็สามารถทำ snowball ได้นะ ปาใส่นิโคลเลย ทำให้เธอใจเย็นลงหน่อยดีกว่า โอ้ เธอจะเอาแบบนี้ใช่ไหม งั้นก็ได้ เธอคงโยนดอกไม้ใส่พวกเราละมั้งอ้าเธอนี่มันร้ายจริงๆ พวกเราแค่ล้อเล่นเฉยๆนะ จริงไหมอแมนด้า ใช่ แล้วที่จริงพวกเราไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งเธอเลย คราวหน้าพวกเขาคงไม่แกล้งฉันแล้วล่ะ ใช่ไหมล่ะคุณทันตะวัน ใช่เลยล่ะ เพื่อนรัก สวัสดีจ้ะลูซี่ ทุกโรงเรียนก็มักจะมีหนุ่มสุดหล่อที่สาวๆทุกคนตกหลุมรักอะเนาะ เราต้องมาแต่งตัวกันซะหน่อยแล้ว เราต้องทำให้เขาสนใจให้ได้ อาชิว โอ้ โอ้ไม่นะ ไม่เอาแบบนี้นะ นิโคล เกิดอะไรขึ้นน่ะ น้ำ มันทำให้ต้นไม้โตเร็วไงล่ะ ว้าว ดูต้นไม้พวกนี้สิ ไม่เห็นต้องกังวลอะไรเลย มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกใช่ไหม ตอนนี้สาวธาตุดินนิโคล เธอมีต้นไม้เต็มเลยล่ะ สวัสดีครับลูซี่ โอ้ นั่นมันแอปเปิลนี่ ตามสบายเลยนะเจค ไว้เจอกันในห้องนะครับ บาย มันจะเป็นวิชาพละได้ยังไง ถ้าคุณไม่ได้ทดสอบความแข็งแรงของร่างกายของคุณน่ะ นั่นมันแย่สุดๆเลย ทำไมเธอกระโดดไกลได้แค่นี้เองล่ะ โอ้โถเอ้ย ใครคนต่อไป สาวธาตุลมอแมนดา มั่นใจกับพลังของตัวเองสุดๆ มันจะทำให้เธอกระโดดได้ไกลกว่าทุกคนเลยล่ะ ตอนนี้เธอก็กระโดดได้แล้ว ฮะ ฉันต้องได้ เอ แน่ๆ ไม่มีใครจะมาล้มสถิติของฉันได้หรอก นั่นมันไม่ใช่กระโดดแล้วมั้ง เขาเรียกว่าบินแล้วล่ะ ใช้พลังแบบนี้มันไม่แฟร์เลย อืม เธอทำได้ดีอยู่นะ ใครเจ๋งที่สุดละตอนนี้ ฉันนี่แหละเจ๋งที่สุด โอ้ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาทางนี้นะ ไม่นะ ไม่เอาห้องครูใหญ่นะ อุ๊ปส์ อแมนดา ดูเหมือนว่าเธอจะบินไปไกลเกินแล้วล่ะ อุ๊ย ตายแล้ว อแมนดา ลมที่ไหนหอบเธอมาเนี่ย เอกสารของฉัน โอ้ คุณวอลเลซคะ ขอโทษจริงๆนะคะ หนูกำลังทดสอบร่างกายอยู่ นี่มันเป็นอุบัติเหตุ อืม งั้นเธอก็ได้ เอ วิชาพละ แต่ได้ เอฟ กับพฤติกรรมแบบนี้นะ เยี่ยมเลย แถวนี้ไม่มีใครอยู่ งั้นฉันซ่อนโพยข้อสอบไว้ตรงนี้ดีกว่า พรุ่งนี้ฉันต้องทำสอบได้แน่ โอ้ไม่นะ แล้วถ้าเป็นอาจารย์ล่ะจะทำยังไง ฉันต้องไปซ่อนก่อนแล้วล่ะ กลายร่างดีกว่า ว้าว ตรงนั้นมีแอ่งน้ำด้วย พวกนักเรียนทำอะไรหกอีกแล้วนะ เป็นสีฟ้าด้วยนะ แล้วลูซี่ไปไหนแล้วนะ ภารโรงเขาก็ถูพื้นเรียบร้อยเลยล่ะ เหลืออีกแค่ไม่กี่ห้องฉันก็เสร็จงานแล้ววันนี้ เหลืออีกนิดเดียวเอง อ๋อ นี่เธอมาจากไหนเนี่ย ฉันก็อยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะคะ ตลอดเลยเหรอ แต่ว่าได้ไงอ่ะ ฉันคิดว่าฉันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆเลย ตอนเช้าของสาวธาตุไฟ วิกกี้ ก็เหมือนคนทั่วไปนั่นแหละ เออ ก็ค่อนข้างจะเหมือนแล้วนะ โอ้ย นั่นมันเสียงนาฬิกาปลุกเหรอ ทำไมมันไม่เงียบสักทีนะ ตอนที่วิกกี้กำลังโกรธ เธอควบคุมพลังของตัวเองไม่ค่อยได้นะ โอ้ ไฟไหม้ ฉันคิดว่าฉันทำเกินไปหน่อยแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันกลับไปนอนต่อดีกว่า นี่มันเสียงสัญญาณไฟไหม้เหรอ คงไม่ใช่หรอกมั้ง เอ้ย นี่ไม่ใช่เช้าที่ดีเลย เจดมานู่นแล้วอะ ทำตัวให้มันธรรมชาติหน่อยสิ สวัสดีจ้าเจด สวัสดีจ้า สวัสดีครับสาวๆ เขาน่ารักจังเลยอะ สวัสดีครับลูซี่ คุณเป็นไงบ้างเหรอ ฉันสบายดี นั่นเธอกำลังจีบเขาเหรอ ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ ว้าว ทำไมลมแรงเหมือนเฮอริเคนเลยอะ อแมนด้า เกิดอะไรขึ้นเนาะ วิกกี้เธอก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน คุณจะชอบจูบอันเร่าร้อนของฉันไหมล่ะคะ โอ้ไม่นะ ผมไฟไหม้แล้วอะ นี่มันแย่สุดๆ ฉันต้องช่วยเขาดับไฟด่วนเลย เย้ มันดับแล้ว ขอบคุณมากเลยนะลูซี่ ผมไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันวันหลังแล้วกันนะ นั่นนายจะไปไหนอะ วันนี้ฉันชนะจ้ะ นี่มันข้อสอบเลขเหรอ ไม่มีปัญหา เพราะว่าอย่างน้อยนิโคลก็มีโพยข้อสอบอยู่นะ ถ้าอาจารย์เขาไม่รู้อ่ะ ใบของต้นไม้นี่มันเขียนโพยลงไปได้ทั้งเล่มเลยล่ะ สูตรของข้อนี้มันอยู่ไหนนะ ฉันหาไม่เจอเลยอ่ะ ตอนนี้ฉันต้องซ่อนพวกนี้ก่อนแล้ว อะแฮม ฉันโดนแน่เลย โอ้ นิโคล เธอเด็ดต้นไม้จนเหลือแต่กิ่งแล้วล่ะ เธอทำยังไงให้ถูกจับได้นะ ฉันขอยืมโพยข้อสอบเธอหน่อยได้ปะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอันไหนอะ ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกนะบางครั้งแม้แต่จะมีพลังพิเศษแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรกับเรื่องสอบนะ ไปตั้งใจเรียนเพื่อจะได้มีความรู้ดีกว่า ขนาดแมลงสาบยังหิวตายเลยถ้าอยู่ในโรงอาหารแบบเนี้ย แล้วถ้าฉันลองปลูกอะไรสักอย่างดีไหม ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลย ด้วยพลังพิเศษแบบนี้ คุณสามารถทำสวนเล็กๆได้ในโรงเรียนของคุณเลยล่ะ มันก็ไม่แย่ใช่ไหมล่ะ ทุกคนฉันมีไอเดียแล้ว พวกเธออยากกินป๊อปคอร์นกันไหม ด้วยพลังของสาวธาตุไฟทำให้อาหารมื้อนี้อร่อยขึ้นเยอะ ว้าว ตามสบายเลยนะ เออชิวโอ้ ว้าว ขนาดอแมนดาที่มีพลังลม และถึงแม้ว่าเธอจะมีภูมิคุ้มกัน แต่ก็ยังเป็นหวัดได้เลยนะ ฉันเอาชาสมุนไพรมาให้เธอด้วยล่ะ ดื่มเลยสิจ๊ะ จะได้รู้สึกดีขึ้นไง ว้าว ดูเหมือนว่าสาวธาตุลมอแมนดาจะไปเปิดร้านไอติมได้ง่ายๆเลยนะ ชามเย็นหมดแล้วอ่ะ งั้นตอนนี้ฉันต้องตกแต่งมันสักหน่อยละ ฮะ เธอคิดว่าไงบ้าง มันดูน่ากินสุดๆเลยเนอะ อืม เชอรี่ดูน่ากินจังเลย เธอช่วยกินไอติมนี้ให้หมดหน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันอยากกินผลไม้มากกว่า ฉันต้องการวิตามินนะ โอ้ นิโคล อย่างนี้คงจะลำบากหน่อยนะ ถ้าพลังของเธอจะสามารถทำผลไม้พวกนี้ได้ด้วย เอ้ย วิชานี้น่าเบื่อจัง นิโคลรู้แล้วว่าต้องทำไง โอเค คุณทานตะวัน เอามาแบ่งกันเลยนะ เมล็ดทานตะวันแบบนี้แหละ คือสิ่งที่ฉันต้องการในห้องเรียนที่น่าเบื่อ แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนๆของเธอก็สนใจเหมือนกันนะ น้ำเมล็ดทานตะวันเหรอ เอามาแบ่งเลยนะ เอามาแบ่งพวกเราเลย โอ้ ก็ได้ก็ได้ ใจเย็นๆกันก่อนนะ เอาไปเลย เออ แหม ดูเหมือนว่าพลังของฉันจะมีประโยชน์สุดๆเลยล่ะ ขอบคุณที่แบ่งพวกเรานะ วิชานี้ฉันได้ F เหรอเนี่ย แต่ฉันตั้งใจเรียนสุดๆเลยนะ ไม่เห็นจะยุติธรรมเลย เย้ ฉันได้ A ด้วยแหละ ทำไมคนอื่นเขาโชคดี แต่สุดท้ายฉันถึงได้ F อ่ะ โอ้โห ที่รัก ฉันเสียใจด้วยนะ เธอกอดแน่นไปแล้วล่ะ อ้อ หลังของฉันไฟไหม้แล้วอะช่วยด้วย ช่วยเป่าให้มันดับทีสิ แล้วอแมนด้าเธอไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ ดูเหมือนว่ากอดที่อบอุ่นของวิกกี้จะร้อนเกินไปนะ อุ๊ปส์ เพื่อที่จะทำให้ช่วงเวลาพักที่แสนน่าเบื่อกลายเป็นเรื่องสนุกยิ่งขึ้น สาวธาตุดินนิโคลก็เลยลองแกล้งเพื่อนของตัวเองดูสักหน่อยน่ะ เธอจะมาล้อเลียนพลังของฉันเหรอ ฉันต้องให้บทเรียนเธอสักหน่อยละ วันนี้เธอน่าจะใส่หมวกกันน็อกมาด้วยนะ นั่นใครยิงอะไรมาน่ะ อแมนด้าเหรอ เธอทำรูนี้บนกระดานเหรอเนี่ย ฉันขอโทษทีนะ ฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว ไปก่อนดีกว่า บลาบลาบลา ไปเลยจ้า มันก็เป็นแบบนั้นเสมอแหละกับคนที่ชอบมาแกล้งฉันน่ะ ฉันว่าพวกเราก็ไปกันดีกว่า คุณอยากมีพลังแบบนี้ไหม ถ้าอยาก คุณอยากมีพลังของธาตุไหนหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน